สอนตั้งชื่อวางนี่เป็นไง ลองดูก่อนดิ นี่เพชรเม็ดโต โคตรเท่ อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มีกับผมฮีโร่เพชรสอนตั้งชื่อ มาครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งชื่อ Free Fire นะซึ่งไม่ได้ทำคลิปอย่างนี้ค่อนข้างจะนานแล้วนะก็มา ซึ่งมันแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะเออ อันเนี้ย ไม่รู้อันไหนอ่ะมันแจกบัตรเปลี่ยนชื่ออ่ะวันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้วันไหนผมเพิ่งได้วันนี้เออ <laughs> เอออันเนี้ยอันเนี้ยเออมันแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะหลายคนอาจจะได้กันแบบนานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งได้ไงเออไม่ค่อยได้เข้ามาไง ก็มาวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนชื่อ Free Fire ให้มันเท่ๆอ่ะ แบบแบบผมคิด ไม่รู้นะว่าคนทำกันหรือยังแต่แบบเนี้ยมันมีแบบให้เลือกหลายอย่างมากเลยนะ ประมาณนั้นแต่เดี๋ยวให้ดูบัตรของผมก่อนนะโชว์หน่อยโชว์หน่อย อืม นี่นี่เดี๋ยวโชว์บัตรก่อนโชว์บัตรก่อน นี่อ้าวหายบัตรหายอ๋อนี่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 บัตรเป็นชื่อเออ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนชื่อ ให้มันแบบอืมเปลี่ยนชื่อใหม่สักหน่อยนะเพราะว่าชื่อเก่าเปลี่ยนไว้ฮีโร่เพชรข้างหลังเป็นรูปรูปสัญลักษณ์ห้ามเตือนอะไรประมาณนี้นะมันยังไม่เฟี้ยวครับผม ก็มาวันนี้ มาสอนเปลี่ยนชื่อกันให้มันเท่ๆนะปัญหาระดับโลกกันเลย ก็ถ้าใครแบบเปลี่ยนชื่อได้แล้วคิดชื่อได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะเพื่อแบบเพื่อนๆมาเห็นหรือพี่ๆน้องๆมาเห็นอ่ะเขาแบบโอ้กูตั้งชื่ออะไรดีวะ เออตั้งชื่อตามมึงละกัน อะไรประมาณนี้เออ <laughs> ก็นั่นแหละไปเดี๋ยว ไปอันนี้นะผมจะมาสอนเลยนะเริ่มสอนเลยนะ ให้ผมจะใช้แอปเป็นแอปไอเนี้ยแอปแปลภาษาเออเป็นไงแอปบ้านๆด้วยอะ แอปแปลภาษา Google Translate อะประมาณนั้นก็แอปเนี้ย อืมแอปเนี้ยเด้งขึ้นมาโอเคเดี๋ยว เราไปเข้าแอปในแอปนี้กันเลยไปจัดไปครับผม เออแป๊บนึงขอเสริมสาระหน่อยนะซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนเป็นตัว X ด้วยเออไอตัว X ที่มันฮิตๆกันนะแป๊บนึงแป๊บนึง ไอที่มันฮิตๆกันนะเข้าไงวะ เออเข้าที่แรง ไอที่มันฮิตๆกันเลยอะ ไอพวกระดับโลกเขาชอบตั้งกันอะ เนี่ยเนี่ยไอตัว X เนี่ยเห็นปะ X ข้างหลังอะรูปกากบาทอะเออนั่นแหละเนี่ยเห็นปะที่เขาชอบตั้งกันอะ นั่นแหละมันก็ตั้งได้ครับผมใช้ Google Translate นี่แหละ จัดไปเดี๋ยวไปเข้า Google Translate กันก่อนนะ จัดไปไปครับผม โอเคครับผมเข้ามากันในแอป Google Translate แล้วนะตอนนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งของผมอัดหน้าจอแบบหน้าผมนะโอเคอาจจะแบบ หน้าดำๆหน่อย <laughs> ดำอยู่แล้วแหละเออมา ก็ตอนนี้อยู่ในแอป Google Translate นะครับผมก็ ให้เราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยขึ้นก่อนแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเออ ให้พิมพ์อะไรก็ได้อะแต่ถ้าใครไม่รู้จะพิมพ์อะไรพิมพ์ตามผมเลยก็ได้นะสวัสดีปีใหม่ <laughs> เออใครพิมพ์อะไรเนี่ยเห็นป่ะมันจะขึ้นตัวพวกอักษรญี่ปุ่นมาเราสามารถ copy ไปวางได้เลยนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ท่านผู้ชมมาบอกว่าพี่อักษรมันน้อยจังอะไรประมาณนี้นะก็ เดี๋ยว ลองนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดคัดลอกนะเนี่ยกดค้างนะแล้วก็เลือกเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเลือกมาสักตัวหนึ่งนะเอาผมเอาตัวนี้แล้วกันนะตัวรองท้ายเนี่ย ปึ๊บแล้วก็เราก็กดเป็น เออพูดอีกไปกดพูดอีกก็กดเป็นแบบญี่ปุ่นแปลมาไทยนะกลับอะไรประมาณเนี้ย มันจะแปลว่าเมื่อไหร่นะอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันจะขึ้นคำจำกัดฟาร์มครับผมดูดิเพียบเลยครับผมกดเข้าไปสักอันหนึ่งนะคำจำกัดฟาร์ม เออปึ๊บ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 เอาคำไหนดีวะ เนี่ยก็เอาแบบอักษรเท่ๆนะเห็นปะมันจะมีเป็นรูปแบบพวกสามเหลี่ยมเฉียงอะไรอย่างนี้ด้วยนะอะไรประมาณนี้เออโอเค แล้วต่อไปก็เนี่ยแล้วแต่แบบใครพิมพ์พิมพ์อะไรภาษาแปลกันแล้วก็คัดลอกมาวางมาวางอะไรเงี้ยเออประมาณนี้หาคำที่ต้องการอะโอเค แล้วต่อไป เดี๋ยวมาสอนแบบตัวฮิตเลยนะไอตัว X อะที่มันฮิตฮิตกันอะ ก็ ให้เราพิมพ์คำว่าสวัสดีปีใหม่นั่นแหละถ้าใครแบบขี้เกียจหานะหาไม่เจอจริงๆไอตัว X อะแล้วก็เอาคำ แป๊บนึงคำไหนวะผมก็ ไม่ได้จำไว้แป๊บนึง ผมค้นหาอยู่คำว่าไอเนี้ย เออลองคำ ลองคำไหนวะเอาคำท้ายคำท้าย พิมพ์ว่าสวัสดีปีใหม่แปลเป็นญี่ปุ่นนะแล้วก็ก๊อปปี้คำท้ายออกมา คำท้ายสุดเลยเนี่ยอืมคัดลอกมันออกมา โอเคคัดลอกแล้วก็ให้แปลเป็นไทย ปุ๊บเขาให้มันจะแปลว่านก อายงัว <laughs> อ่านถูกกว่าเออนั่นแหละก็แปลว่าเนี่ยเออ เนี่ยแล้วก็หาตัว X มีในเนี้ยมีตัว X อยู่ ต้องใช้สายตาหน่อยครับท่านผู้ชม เนี่ยอันนี้เพียบเลยครับผมแค่เนี้ย ตัว X อยู่ไหนวะกูยังหาเจออยู่เลยเมื่อกี้ ห้ามเอ้ย เออเออเออแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น ยุงก็กัดอีก อืม อืม นี่ครับเจอแล้วครับผมตัว X ครับผมเนี่ยเนี่ยใช้สายตาเลยนะมันจะอยู่อย่างเนี้ย นี่กดเข้าไปเห็นปะมันจะมีเป็นรูปตัว X อยู่นะเออมันจะแปลว่านกกาน้ำอะไรของ ประมาณเนี้ยเออจะแปลอย่างเงี้ยเรากดคัดลอกแล้วผมตัวเดียว นี่กดกดค้างแล้วก็กดคัดลอกอย่างเงี้ยเออปกติเลื่อนเลื่อนหาหาอะไรประมาณเนี้ยเออ ปึ๊บคัดลอกมาแล้วแล้วก็กด ลองมาลองมาแปลครับไอ้คำที่เราคัดลอกมานะอ่ะ แปลมันจะแปลว่าฉันนะครับผมคำนี้ แต่ถ้าค้นหาเป็นภาษาไทยไปญี่ปุ่นมันจะไม่ได้คำนี้นะครับ ประมาณนั้นเออก็กดหาหาอะไรประมาณเนี้ยเออ สำหรับการแบบสอนตั้งชื่อนะ ประมาณนี้เลยตัว X ตัวอะไรก็มีนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอาตัว X นี่แหละ มากดเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็กดปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวคัดลอกก็มีนะของมันเองอะไรเงี้ย แป๊บนึงผม เอาแต่ผมคัดลอกไว้แล้วล่ะ อืมกดคัดลอกนี่ก็ได้เออโอเค เข้าอะไรวะเนี่ยกู นั่นแหละครับผมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยนะ โอเค เข้าไปในเกมกันเลย โอเคครับผมก็เข้ากันมาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็มามาเปลี่ยนชื่อกันเลย มาครับผมกดเข้าไปนะ ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะ ใครจะคัดลอกตัวอะไรมาก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัว X ตัวกากบาทเหมือนผม เออโอเค แต่ที่ผมใช้กากบาทเพราะว่ามันเป็นพิมพ์นิยมไง เออ ก็มาวิธีเปลี่ยนชื่อ ดูที่ชื่อเหรอครับ มันจะเป็นรูปแบบถ้าผมซูมให้ดูนะ มันจะเป็นรูปแบบคล้ายๆปากกาจดอะไรอยู่นะ กดไปเลย โอเค เปลี่ยนชื่อเลย ผมจะเปลี่ยนชื่อว่าเพชรเม็ดโต นี่ ชื่อก็จีดจ๊าดอะ <laughs> เออ เพชร เม็ด เอา โต นี่เพชรเม็ดโต แล้วก็กดวางครับผม กดกดค้างที่ตรงเสียวข่าวครับผม นั่นแหละ แล้วก็กดคำว่าวางในกดค้างเนี่ยเสียวข่าวเนี่ย ไอไอที่มันขึ้นหลังคำว่าโตอะเออกดค้างไว้ วาง นี่เป็นไง ลองดูก่อนดิ นี่เพชรเม็ดโต โคตรเท่ เท่ป่ะ เท่ใช้ได้นะนะเพชรเม็ดโต นี่ โอ้โห เท่จริงเลย ตกลงมาเลย นี่ครับผม เปลี่ยนสำเร็จแล้วครับผม เขียนถูกวะ <laughs> เออ เขียนถูก เขียนถูก เพชรเม็ดโต นี่ ชื่อเท่นะ แอดเพื่อนเราได้นะครับผม อืม เพชรเม็ดโต เอาเรื่องว่ะ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเปลี่ยนชื่อเป็นตัว X หรือว่าตัวกากบาท หรือว่าเป็นตัวแบบคันจิอื่นๆเออเขาเรียกกันว่าคันจินะ ถ้าผมเรียกชื่อไม่ผิดนะ เป็นภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย ขอบคุณ Google Translate ด้วยครับผม ขอบคุณครับ ไปละเจอกันคลิปต่อไป